แสงไฟตูมกาส่องฟ้าค่ำคืนพรรษา เปล่งประกายศรัทธา แทนดวงตาพุทธบูชา ลูกหลานทุ่งแต้ร่วมใจ จุดไฟประถวายพระธรรม ส่องหนทางแห่งกรรม แด่ผู้มีศีลในใจ ผลตูมกากลมงาม แก่รายตามแรงศรัทธา เมื่อแสงเทียนลอยฟ้า เปรียบเหมือนดาราจากแดนไกล สวัสดีค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลข 8 น้องแอนนี่ นางสาวแอนโบรีนแบ็กปัจจุบันแอนนี่อายุ 19 ปีค่ะ เป็นคนยโสธรอำเภอเริงนกทา ท่าสิงห์เป็นผู้ส่งเข้าประกวด ซึ่งแอนนี่เป็นลูกครึ่งไทยอังกฤษค่ะ ที่ได้เกิดและเติบโตที่จังหวัดยโสธร และพร้อมที่จะเป็นอีกหนึ่ง role model ในการสื่อสารประชาสัมพันธ์เพื่อให้ประเพณีของเรานั้นไปสู่ global ให้ได้ ซึ่งที่ผ่านมาค่ะ แอนนี่ทำหน้าที่ของเยาวชนคนรุ่นใหม่ของชาวจังหวัดยโสธรได้อย่างดี พร้อมได้รับตำแหน่งชนะเลิศการประกวดธิดามาลัยข้าวตอก รางวัลชนะเลิศการประกวดนางสงกรานต์รวมไปถึงนางนพมาศของจังหวัดยโส ซึ่งสิ่งนี้แหละค่ะ ที่เป็นสิ่งที่แอนนี่พร้อมที่จะเป็นอีกหนึ่งทูตวัฒนธรรมในการประชาสัมพันธ์ งานประเพณีจุดไฟตูมกาของเราให้ไปสู่ global ให้ได้ Well, I would like to present Yasothon and let's get Yasothon together for Fonira and happiness. Thank you so much for your kind attention. Thank you. ขอขอบพระคุณค่ะ
ขอ